กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เจ้าหน้าที่ตำรวจปคบ.โดยการสั่งการของพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ ผู้บังคับการปคบ.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยนายแพทย์ณรงค์ อภิกุลวณิช เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เภสัชกรวีรชัยนนวชัย รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา และแพทย์หญิงอารัญญาเทพพิทักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้ร่วมกันแถลงผลงานการจับกุมกวาดล้างผู้ผลิต และขายยาแก้ไอปลอมรายใหญ่ ตรวจยึดและอายัดเครื่องจักร อุปกรณ์การผลิต และยาแก้ไอปลอมกว่า 10,000 ขวด มูลค่ากว่า 1,500,000 บาท เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้มีการระดมกวาดล้างผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำต้มกระท่อมในพื้นที่ต่างๆ และพบว่าได้มีการขายน้ำกระท่อมบรรจุขวดคู่กับยาแก้แพ้หรือยาแก้ไอ เพื่อนำไปผสมดื่ม สร้างความมึนเมา หรือที่เรียกกันว่า4คูณร้อย ปคบ.จึงได้มีมาตรการในการเฝ้าระวังการจำหน่ายยาแก้ไอที่ผิดกฎหมาย ควบคู่ไปกับการจับกุมกลุ่มผู้จำหน่ายน้ำกระท่อมด้วย และเมื่อได้รับการประสานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ว่ามีการลักลอบผลิตยาแก้ไอปลอม มีบริษัทฟรีฮาแลบจำกัดเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่าย จึงได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบที่บริษัทฟรีฮาแลบจำกัด ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี ซึ่งสถานที่ดังกล่าวได้รับอนุญาตให้เป็นสถานที่ผลิตยา ขณะตรวจสอบพบนางสาวนุจรี แจ้งว่าตนมีหน้าที่ควบคุมดูแลการผลิตยาน้ำ และเป็นผู้สั่งทำฉลากยาปลอมดังกล่าว โดยที่ไม่ใช่เภสัชกร จึงได้ทำการตรวจยึดและอายัดของกลาง เป็นยาแก้ไอปลอมจำนวน 10,000 ขวด ฉลากยา 20,000 ดวง และอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในการผลิต มูลค่าของกลางกว่า 1,500,000 บาท
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน